สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนทำ die cut โลโก้ช่องนะครับ ก็คือเราเข้ามาสู่โปรเจกต์ที่เราต้องการจะทำนะครับ วิธีการทำโลโก้คือเราไปที่ layer นะครับ ไปที่ layer ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลือก media นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ หรือวิดีโอก็ได้ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือก กดเข้ามาอ่าจะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น layer ตรงนี้ ให้เราทำการกดที่ crop ครับ crop ภาพ นะครับ แล้วก็เลือก mask นะครับ แล้วก็เลือกรูปทรงที่ต้องการ ผมเลือกวงกลมแล้วผมก็ตัดแต่งให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ขยื่นรูปภาพโลโก้เรา โอเค โอเค อ่า พอได้เสร็จให้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เราสามารถทำขอบเบลอได้จากตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้เลื่อน อ่า ขอบเบลอ เบลอนิดนึงนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นมากดที่ตัว layer รูปภาพอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เลื่อนได้นะครับ เล็กใหญ่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เล็กใหญ่ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็เลือกไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สมมติผมอยากจะไว้ตรงนี้ ผมก็วางไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ เราอยากให้ไอตัวโลโก้เราเนี่ยอยู่ทั้งคลิปใช่ไหมฮะ เราก็ กดไปที่ layer โลโก้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดขยายนะครับ กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ค่อยๆขยายไป ขยายไปที่ทั้งคลิปนะครับ อันนี้มันจะนานฮะเราถ้ามันนานกันไปเราก็ย่อให้มันเล็กลงก่อน ย่อให้มันเล็กลง แล้วก็ขยับนิดนึง โอเค นะครับ โลโก้เราก็อยู่ที่ทางคลิปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการไดคัททำโลโก้ช่องนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้โจ Easy Clip ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ